เดี๋ยวตายข้างรั้วคนนึง ผมชุบต่อผมชุบต่อ
ลุงปิดตัวชุบเลยลุง
ชุบปักเกอร์
เพื่อนหน่อยพี่ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ได้แล้วเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบได้แล้ว
ไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตายเพื่อน
ซับซ้อนซับซ้อน
ผมชุบแล้วนะด้วย
มันได้นี่ เออ
ลุงแลกปืนมาแล้วใช่ไหม
ธนาคาร ราชิโร่ไปธนาคาร
มันใส่ได้30 นัดนะลุง
อืม
โอ้ลุงงอมจัดเลย บอกว่าพรุ่งนี้ลุงมา
ขับดิขับดิขับดิ เงินแดงมันจะปล้นให้มันปล้นไปเถอะครับ มันอยากปล้นก็ให้มันปล้นไปเถอะผมให้มันปล้นเลย เอาไปให้หมดตัวไอ้เหี้ย เอาไปเลย
ลุงสาบสูญไปกี่ลูกแล้วลุง
100,000
ฮะ
100,000 บาท
ได้กี่อัน
ได้มาแค่2 อัน
โอ้โห It's a bad day ครับลุง not bad life
โหชิโร่ไอ้เหี้ยมึงฟังเสียงกูดิมึงดูดิ
โห
เชี่ยเย็ดเข้สัตว์ มึงฟังเสียงดิเหี้ย
ผมลุงผมลองยิงของผมนะ
อ่ะลองยิงพร้อมกันนับ1 3นะ1 2 3เอาใหม่เอาใหม่ใหม่นับไหนนะ1 2 3อ่ะพร้อมกัน มึงยิงไป2 นัด กูยิงไป3 นัด กูยิงไป3 นัดแล้วอ่ะมึงเพิ่งยิงได้2 นัดอ่ะ
ให้ลุง
ไอ้เหี้ยมึงดูดิมาดิ โอ้โหยังไงก็ยางแตกอ่ะยังไงก็แตกอ่ะ
แต่ผมไม่เข้าใจเขาอย่างหนึ่งว่าเอาปืนบวก8ไปแลกแต่ให้ได้แค่30 นัดทำไมเขาไม่เพิ่มให้หน่อยวะลุง
ไม่ก็ปืนมันโกงไงปืนมันโกง
ปืนบวก8ใส่ได้120เลยนะลุง
ไหนวะ พวกเราอยู่ข้างในปะ
เอ้ย พวกเราอยู่นี่
จอดด้วยจอดด้วยจอดด้วย มียากันปะ
มีขวดหนึ่งลุง
นำมาเลย
อาการได้ยัง
ให้ลุงอีกขวดอ่ะ
พี่อะไรกันวะอะไรพี่
มึงใส่กอดชิโร่
ไม่ เอ้ยผมไปร้าน
ไปยังมันจะงัดเสร็จยังอะ
ยังไม่เริ่มลง160วิ160วิ
ชิโร่อย่าลืมใส่กอดนะเพื่อน
เอ้ยพาไปร้านเสื้อหน่อยเพื่อน
บึกเปิดอีกปะบึกเปิดได้อีกปะไปถึงบึกเปิดได้ไอตั๋วแล้ว เฮ้ยมีใครเปิดกาชาได้ตั๋วบ้างปะ เฮ้ยมีใครเปิดกาชาได้ตั๋ว มาบ้างปะ
ครับลุงต้องเก็บเศษใบเบพวกแร่สีอะไรด้วยนะ
เก็บอยู่ไม่มึงได้ตั๋วมาอีกเป้า มีใครเปิดกาชาแล้วได้ตั๋วบ้างไหม ไม่มี thank you ด้วย
ไม่มีเลยครับลุง
นายลุงรอพี่ไนท์คืนนี้ครับ
คนที่มีวอลพื้นมึงลงจากรถมาให้ดูหน่อยดิ
เออรอปัดไหนวะปัดไหนวะอยากวะปัดไหนอะ
ไปงานแต่งลุงต้องรอก่อนครับดึกๆไม่รู้ดึกกี่โมง
ผมไม่แพ้เขาดิไอ้เหี้ย
มีกระสุนบ้างใครมีกระสุนนะใครมีกระสุนบ้างขอกระสุนหน่อยดิ มีกระสุนปะ
เหลือแม็กเดียวลุง
เอามาให้กูหน่อยดิ
ได้เลย
1475ไอ้ตีไอ้เหี้ยลิกตีบวก2 5ทีติดตอนนี้กูตีไป77ทีไม่ติดกูจะการันตีบวก2อ่ะมึงว่าไงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ลุงตีติดทีที่81ลุงอันนี้ดูให้แล้ว
ไอ้สัตว์
ตีติดที 81
ร้อยล้านแล้วป่ะน่ะใช่ไหม
คลิกละกี่บาทอ่ะ
เย็ดเข้ไอ้เหี้ยของแท้ไอ้สัตว์แอดมินหัวคุยไอ้เหี้ย
มัน
ไม่รู้อ่ะ
คุย
แพงอยู่อ่ะ
ทำไมคนเราน้อยจังวะดูบางๆวะ
ไม่อยู่กันเยอะแล้ว
ไม่พี่รอบที่แล้ว
มันไม่อยู่ใครมันไม่อยู่
ได้อยู่มั้ง
ต้องพูดที่ใครมันไม่อยู่ไอ้เหี้ยเป๊ปมึงใช่ไหม
เวลามองมัน
มึงใช่ไหมมันไม่อยู่
โดนมาแค่เขตเลยปีศาจ
ที่อยู่ไหน
เราไม่ได้ตั้งตัว
ไปค่ายทหารใช่ปะ
ที่เดิมเลยมาเลย
แต่โดนไม้แข่งเล่นงานเลยไม่ตื่น
ไอเชอริฟได้เติมบ้างปะเชอริฟ
เติมครับลุง
เก่ง
ครับ
ชลิปไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะ
เท่
เดี๋ยวก็เปลี่ยนละ
อะ
มา
ไปใส่ฮูด
คอยเช่ารถอยู่
เวลาหมดเขา
เท่จังอ่ะ
เอาเราหรอกมั้ง
เชี่ยโคตรเท่
แต่ไม้กูบวก7ว่ะไอสัตว์
เอาพี่ยังไม่บวก8อีกเหรอ
รถอยู่ไหนน้องล้วงปะจะล้วงปะ
ผม
อีก30วิ
และไอ้ฮกสุดมันตีอะใคร โอ้สบายแท้
ปืนแม่งอย่างโกงอะไอ้เหี้ยกูบอกเลยสัตว์ดูยิงเลย
รัวมากเลย
ไม่ว่าแพ้ชนะก็ภาวนาให้หมอช่วย
ก็บอกควักแล้วยิงได้เลยลุง
ใช่หรอ
ไอ้ลิกบอกอ่ะลิกบอกว่าควักแล้วยิงได้เลย
ลองควักเลย
ไวอยู่นะ
ไวถ้ามึงยิง2นัดกูยิงไปแล้ว3นัดอะ4นัดอะยิงไปประมาณ4นัดอะ
เริ่มอย่างไวเฟิร์ส
เวลาหมดแล้ว
เริ่มอย่างไวเฟิร์ส
พี่ไทยขับไปไกลนู่นเลยไปไกลสุดนู่นเลยมันมีทางเข้าอยู่
มามามาพวกเราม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 า
เริ่มแล้ว
ชุบเพื่อนด้วยนะน้องชุบเพื่อนด้วยนะ ยิงให้ชุบเพื่อนด้วย
จะวิ่งกันยังวิ่งกันแล้ววิ่งกันแล้วพี่ไทย
จะวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง รอเพื่อนด้วยด้วย
แผนนะเอาแผนด้วยนะ
ไกลมากเลยว่ะ มันอยู่บนแทงอะเห็น
ระวัง
พี่ไทยต้องออก
ระวัง
อย่าวิ่งนะขับ
จะอยู่กับอยู่บนธนาคาร
เราไม่เห็นล้มนะเขาอาจจะเห็นล้มก็ได้นะ
มัน
เขารถมา standby หลังนะหนึ่งคัน
จะออกหลังนะเขาอาจจะออกหลังนะ
หลัง
ไม่มันงัดไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยเพิ่ง800วิเองมันไม่เก่งหรอกไม่ได้เก่งเท่าไอ้ปืนแล้วจำไว้ในประเทศเนี้ย
พี่ไวไป
ไปวัดได้ปืนแล้วไปเร็ว
กิบไม่ทำไปวัดแล้วรีบเข้าตาม
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายอ่ะ ชุบเพื่อนด้วย
เอาไงบอกนะ
ชุบไปเดียว
ใครชุบบอกใครชุบบอก
ลุงมี
ตีตียิงหน่อย
ลุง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 
ลุงลุงลุงโดนล้วงลุงโดน
ล้วงล้วงล้วงหน่อย
โดนล้วงปืน
ล้วงซ้าย
โดนล้วงสอง
หมดปัญหาเพื่อนอ่ะ ไอตัวนอกเล่นเก็บแม่งดิ
ตายเหรอ
ช่วยพี่เต๋ยผมช่วยพี่เต๋ย ข้างนอกข้างนอกไปเล่นข้างนอกหน่อยอะโหล ปืนต่อให้ผมชุบปืนต่อให้อ่ะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวยิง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 ให้
รู้รัวไปว่ะ ไออยู่นอกเอาตัวนอก
พี่หานอนตายอยู่ข้างนอกพี่อ่ะช่วยพี่หาหน่อย
สวย
มาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงลงผมกินยากัน
เดี๋ยวตายข้างรั้วคนนึง ผมชุบต่อผมชุบต่อ
ลุงเป็นตัวชุบเลยลุงเป็นตัวชุบ
เพื่อนหน่อยพี่ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ได้แล้วเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบได้แล้ว
ไม่ตายไม่ตายเพื่อนไม่ตายเพื่อน
ซับซ้อนซับซ้อน
ผมชุบแล้วนะด้วย
มันได้นี่ป้ามันได้อีลูป่ะ
ไม่ได้ครับลุง
โดนทุกเม็ดเลยเหรอ จะบอกว่าถ้าโดนบอกนะอะไรอย่างเงี้ยเสียงก็ตัดไป
ผ่านวะ งัดเลยนะ
ไม่มีใครอยู่ข้างในใช่ป่ะเนี่ย
ไม่มีประตูยังไม่ได้เปิดเลย
เราต้องไปที่อื่นป่ะหรือว่าจบแค่ที่นี่
จริงก็เปล่าซ้ำลังเลย
มาจบแค่ที่นี่ป่ะ
ข้างล่างอีก
เราไปข้างล่างไหม
ทันก็ได้ครับลุง
ทันไหม
มาน้องมา มา ยิงนี้มึงยิงมึงยิงนี้มึงยิงนี้เออมันมาก็บอกอยู่มันมา
ใส่สัก60 นัดก็ยังดีไว้สัก90 นัดอะอยากใส่สัก90 นัดอะ
เพราะว่าเพื่อนเรา น้อยกว่าพวกคุณว่ะ
รีบงัดดิ
แต่พี่ยืนตรงนี้ไงมึงเล่นตรงรถนู่นไงแต่กูยืนตรงนี้ไง
ต้าเอารถเอารถที่ไล่มาชนรั้วให้หน่อยดิ
คนหนึ่งอ่ะเพราะเขาเหลืออะไรอีกคนหนึ่งไง
เอามันจะมามันจะมา
แค่ขู่ไม่ให้เราไปตรงโน้นเว้ยอันเนี้ย
ไม่
มันดักไม่ให้เราไป
ใคร ไปสักคนหนึ่งได้ป่ะไปปวดมัน
เอาเหลือผม
เดียวพอที่เข้าไปจิ้มมัน ไปเลยไปเลย กินยากันแล้ววิ่งเข้าไปข้างในอ่ะ ไม่เป็นไรไปเถอะไปเถอะปวดเลย
4-5 คน
ทางนู้นมั่งไง
ตัวนั้นมันหลุด
บางซุปออก JK หรอใช่ครับ ใช่ครับมีผลตอนไฟเยอะครับ ปืนยิงไวอ่ะ มีผลตอนไฟเยอะ เยอะมาก
ก็ได้นะ
ๆแค่มีเอาง่ายปืนอ่ะมันไม่ได้มีแค่ผลตอนไฟหรอกตอนยิงยางอ่ะยิงยางรถตอนไล่อ่ะคุณรอดูเลย ป่ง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 อ่ะ ตอนไฟอ่ะมันจะมีผลอ่ะแต่ผมมองว่ามีผลมากสุดตอนยิงตอนเราอยู่บนรถและยิงยางพวกมันอ่ะอันนั้นอ่ะคือมีผลเยอะสุด
หมอด่วนเลยครับหมอด่วนเลย ขอไวเลย มีภารกิจสานต่อ มันหนีเลยมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วไอ้เหี้ยมันวิ่งไวมันขับโลไวจัด มันกลัวบีบีซีจัด
หมอครับ
ไอ้เหี้ยหลังอีกแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะไม่ไปอีกนะ เหี้ยนี่ ยอดน้อง
ไม่ทีหลังไม่ตอนทีหลังเราข้ามพวก BBC มึงให้หมอแม่งชุบเลยไอ้เหี้ยเพราะว่า BBC มันไปที่อื่นได้ไง
อะไรไม่ได้ลุงมันตรงนี้ไม่ได้แล้ว
อะไร
ไม่ใช่มึงไปข้างล่างไงโง่
ไม่กูบอกว่าถ้าพวก BBC ตายกูให้ชุบแล้วมึงก็ไปที่อื่นก็ได้เลยไงไม่ใช่ปล่อยนอนเหงาแบบนี้ ไอ้เหี้ยนี้เข้าใจเหี้ยอะไรยากเนี่ย
เข้าใจอะไรนะครับพนมมือไหว้ครับขอบคุณครับไปก่อนละกัน
มือไหว้
เป็นไงบ้าง
หรอ โอ้ไม่แต่ BBC ไปแล้วไม่ทัน BBC ไปแล้ว ไม่ มึงรอก่อนกูเอาชัวร์
เอาไงดีวะ แม่งคาใจสัสๆเลยเฮีย
ผมไม่อยากพูดคำนี้ให้ลุงได้ยินหรอกนะ ผมไม่อยากพูดให้มันได้ยินให้ลุงได้ยินแล้ว
แม่งคาใจอ่ะไอ้เฮียแม่งคาใจ
ผมก็ไม่อยากพูดคำนี้เลยลุงมันหนักใจนะ
ขึ้นบวก2ได้ก็ยังดีอ่ะไอ้เฮีย
ผมไม่อยากพูดเลยลุง ลุงเคยสอนเลยว่าถ้ายังไม่ได้ก็แสดงว่าเติมไม่พอ ปิดไปละ
เดี๋ยวก่อนจ่ายนี่ ขอไปจูน35ใหม่ก่อน กลัวไม่เว้ยประเด็นอ่ะผมไม่ได้กลัวการที่จะเสียเงินนะเว้ยแต่กลัวเสียเงินไปแล้วแล้วมันไม่ได้อีกอ่ะ เหมือนเราแม่งเปิดหาอีลูเทพอ่ะในแล็กอ่ะ เปิดไข่เพื่อตามหาอีลูเทพอ่ะ ไอ้เหี้ย
ต้องรีบขายของหรือรีบโกยไอ้อีลูเนี่ย เพราะว่าหลังกาชาไอ้หลังซับสุนไปน่าจะขึ้นเป็นหลักล้านอยู่ลุง
เออ มึงขายหมดเลยของเนี่ย เพชรฟ้ามีลืมอ่ะขายแม่งให้หมดเลยอ่ะ
ราคาดีเลยลุงไฟฟ้าตอนเนี้ย
ใช่หรอ
ใช่ครับ
บอกเขาแลกกล่องจูนหน่อย
นะครับ แลกกล่องจูนหน่อยครับนุ่น
สักครู่ สองกล่องใช่ไหม
กล่องหนึ่งครับกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
สักครู่ครับ
โอเคครับ